แบ่งปันกันได้นะ ถ้าเรามีเยอะ โอเคไหม โอเคนะ
เอาไหนแบ่งบ้าง
เอาชุแมสอะไรอย่างนั้นก็ได
น้องจะเอาอะไรแบ่งเอาใส่ถุงสิ
้ แล้ว อันนี้ก็ได้ เอาใส่ถุงให้อีกถุง
เอาใส่เลย
โอเคใส่แล้ว
อันนี้คืออะไร
วันนี้มันไม่ถึงหนาวมาก
มาเร็ว แบ่งยังไงอะ ลุง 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 อ่ะ ของกิน เอาไหมเสื้อ ลุงเอาเสื้อไหม ป่ะเบา ให้ผิดถุงได้เปล่า เอาในตัวเองบอกว่าให้แบ่งปันไง
ห้ามแบ่งผิดถุงของวันนี้มีเยอะ
หรอมันกินยากหรออันเนี้ย
อันนี้มันจะแข็ง อันอื่นมันจะแข็งมาก
กินไม่ได้หรอ คนอื่นเขามีฟันอยู่นะ อ่ะบอกทุกคนว่ายังไงคะ อ่ะบอกเพื่อนๆก่อนเร็วๆทุกคนต้องอะไร
เพื่อนๆต้องแบ่งปันนะ แต่วันนี้ไม่กล้าแบ่งปันนะคะ ไม่กล้าแบ่งในพวกนี้ค่ะถ้าวันนี้โตไปมันจะเก็บไว้แต่วันนี้ โตขึ้นมันจะได้กิน
หรอแล้วอันนี้แบ่งไม่ได้หรอ
อือหือ
ทำไมอ่ะอันนั้นแบ่งได้หรอคะ
ฮะ
อันนั้นแบ่งได้เหรอ
อือหือ
อันนั้นคือแบ่งได้ใช่ไหม
ใช่แบ่งได้ของลุง
สงสารเขาเนาะ จินก็ไม่มีเสื้อเลยจินให้เขาไปแล้ว
แต่
อืม
แต่ไม่เป็นไรมันนี่มีร่มให้อยู่
หรอ โอเค
ไอ้เจ๊ยา
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไอ้ งะ